สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่กับป่าบางออนครับมาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ FC คืนวันพระเฮียนอีกแล้วครับหมาหอนเพิ่นว่าครับ FC เพิ่นเข้าห้องพระเด้อครับ FC เพราะว่าป่าบางออนนี่เพิ่นเป็นคนมีเส้นครับเป็นลูกหลานปู่พญานาคครับ ตกกลางคืนมาไหว้พระแล้วก็เข้านอนครับผีญาครับมาบอกเลขครับ FC เนาะดึงขาบอกเลขว่าซั่นครับ3ตัวจ๊ะๆครับสิเป็นตัวใดครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับสวัสดีครับป้าบังออนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดีค่ะ
ค่ะจ้ะ
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับคุณป้าบังออนครับ
มันก็ฝันบ่ยาวดอกเนาะ
ฝันบ่ยาวครับ
จ้ะ
นี่ละแอดมินเพิ่นก็บ่ยาวก็บ่เป็นหยัง
อั่นก็ จ้ะ ก็ฝันว่าย่านั่นล่ะเพิ่นมาหามื้อคืนนี้วันพระ ก็เอาดอกไม้เอาหยังขึ้นแล้วก็เลยนอน ก็เลยกราบเพิ่น ก็ขอโชคขอลาภขอเลขนี่ล่ะ เอาตรงตรงเลยล่ะ
ตรงๆเลยบ่ครับนี่
เอาตรงตรงเลยว่าขอสามตัวแหน่เด้อย่ามื้อนี้ว่าซั้นดอก
อา ขอ3ตัวเลย
แม่น
ฟันบนเลยบ่ครับ
อั่น
3ตัวนี่บนต้องบนอยู่แล้ว
บนอย่างเดียว
เออครับผมบนอย่างเดียวครับ
เพิ่นให้มาเพิ่นว่า653เพิ่นว่า
653แอดมินจดเลยครับ
แม่น เพิ่นให้
ทีมงาน
653ก็เลยว่า อั่น แม่นอยู่บ่ย่าว่า ก็สิแม่นตั่วเนาะจั่งบอกเพิ่นว่า เพราะว่าเป็นวันพระมื้อคืนนี้นะ
เป็นวันพระครับ
แม่น ก็เลยเอาดอกไม้เอาหยังขึ้นแล้วก็นอน ก็กราบก็ขอเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็มาบอกอีหลีอยู่ดอก
ครับ หูยินกับหูเลยบ่ครับนี่
ได้ยินกับหูเลย
เพิ่นบ่ได้จดให้เลย
บ่ เพิ่นเว้าในหูเลยล่ะได้ยิน คันมาก็มาแบบนี้ล่ะเพิ่นน่ะ
อืม เห็นโตเพิ่นเลยบ่ครับ
ก็บ่เห็นแต่ว่ารู้ เพราะว่าเพิ่นนั่นเป็นคนเฒ่า
เป็น
เพิ่นเป็นคนเฒ่า เพิ่นสิผมยาวแล้วเพิ่นก็สิเอาแพรนั่นมัดหัวเพิ่น
แพรมัดหัว
แพรมัดผมเพิ่นสีแดง
โอ้ครับครับๆครับ
ย่านี่ คนนี้นี่ เพิ่นได้ 102 ปีเดะ
อายุ102ปีเนาะครับเพิ่นเสียชีวิต
แม่น แม่น
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ข้อยเกิดมาข้อยก็เป็นเด็กน้อย แต่ว่าข้อยก็เห็นเพิ่นอยู่
ครับ
นั่นล่ะ
เพิ่นยังวนยังเวียนอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ เพิ่นก็วนเวียนนำหมู่นี้ล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นก็แม่นของเพิ่นอยู่เดะย่านี่
ครับ
653ล่ะ คิดว่าโอเค
นั่น โอเคเลยครับผมอ้าวแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ครับเพิ่นมาบอกจ๊ะๆแล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคเพิ่นมีอิหยังเกาะเขาเอิ้นรึคุณป้าบังออน
<chuckles>
มีเส้น
มีเซนส์
มีเส้นมีอิหยังเกาะมีเป็นไปรำอิหยังเกาะนะครับ
ตอนนั้นก็
แถน แถน
แถน
พญาแถนอยู่ มื้อนั้นออกใหม่
อืม
ค่ำหนึ่งก็ไปอยู่มื้อนั้น
ไปรำแถนบ่ครับ
ไปรำอยู่บ้านหนองแคนอยู่ เบิดคืนสอดแจ้งเลย
โอ้
ครับ
<chuckles> ก็ไปอยู่เดะมื้อนั้น
ค่ะ
แต่ว่าสิโทรหาเพิ่นอยู่จ้าปอ คิดว่าย้านเพิ่นบ่ไปนำก็เลยบ่โทร
ค่ะ
เอิ้นของรักษาบ่
ค่ะ
ของรักษา
ไปพญาแถน
นั่นล่ะ
ของคุ้มครอง
ของคุ้มครอง
ครับผม
ก็อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะ
ครับ
อยู่นำอันนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลขตัวใดล่ะครับไปรำครับ
ไปรำนั่น คือคันบ่มีคนถามเพิ่นก็บ่บอก
ผมบ่บอกโอ้ยเสียดายเนาะ
เพิ่นก็สิบ่ปากแหละถ้าบ่มีคนเว้า
ต้องมีคนถาม
โอ้ค่ะ
บาดนี้โทรหาบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานเด้อครับคุณป้า
คงสิเป็นเดือนสี่พู้นล่ะมั้ง เพราะว่าในบ้านเพิ่นสิมีอยู่
ฮะ สิมีอยู่แม่นบ่นี่ครับ
เดือนสี่
ในเดือนสี่อยู่ในบ้าน
โอ้เดือน4 อ้าวครับโทรติดต่อเลยครับเดี๋ยวสิมาถ่ายทำ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นไปสุรินทร์เดะ เพิ่นไปรำอยู่อำเภอกาบเชิงอีก
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ไปนำเพิ่น
อืม
คือบ่ได้ไปมันไกล
ครับ
มื้อนี้เพิ่นไปสุรินทร์พู้น
ค่ะ
ฮอดอำเภอกาบเชิงพู้นใดหนิ
เสียดายเนาะบ่มีคนถามเนาะ
<laughs> ถ้ามีคนถามเพิ่นจั่งสิเว้า
ค่ะ
อืม
แม่นเจ้าของอยากเว้าปานใดมันก็เว้าบ่ได้
บ่มีคนถาม
ค่ะ
บ่มีคนถาม
ก็มีแต่ถามเรื่องอื่นเรื่องหยังไปจั่งซั้น
เพิ่นก็เว้าเรื่องอื่น ถ้าแม่นรำไปรำไปเพิ่นก็ถามว่า
อืม
เอ้ย ย่าเฒ่า เลขสิออกจั่งใดงวดนี้ เพิ่นก็สิเว้าเดะบัดนี้ เพิ่นก็สิให้มาเลย
อืม
ถ้าบ่มีคนถามก็คือ
ครับ
ปากนี่
จบข่าวเลย <chuckles>
งุ้มไปเลย
ครับ
แบบนี้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีคนถามจั่งสิเว้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นย่าเฒ่า
ค่ะ
เพิ่นก็มีคนเว้าเพิ่นจั่งซี้
คนโบราณเนาะ
คนโบราณมันสิมาแบบนี้เลยจ้ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคันแม่นสิเพิ่นสิเล่นก็อยู่ในบ้านเดือนสี่พู้นล่ะ เดี๋ยวสิบอกจ้าพ้ออยู่เพราะ
อืมค่ะ
ครับ
ว่าอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อ้าวเดือน 4
เพราะว่าอยู่ในบ้านเดือนสี่
ค่ะ
ติดตามกันอีกเทื่อหนึ่ง
มื้อใดเพิ่นอันนี้ได้มื้อเดี๋ยวเพิ่นสิได้บอกอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นบอก
ค่ะ
ครับผม
มาแล้ว นั่นล่ะ
ครับป้าบังออนตัวเลขตัวใดก่อนนะครับ
653 จ้า
653ขอบคุณครับป้าบังออนครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับผม
ป้าบังออนข
ะ
ครับ
อบคุณค่ะ
ในตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะฟันบนเด้อครับ FC 653ให้ตัดเลนครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่ครับป้าบังออนของเฮาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำครับมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ